นี่นะคะ เสื้อจีน เสื้อที่ใส่ตรุษจีนนะคะ สีแดง ลายต่างๆนานานะคะ ของอาเฮียเสียนะ อาตี ผ้าจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกชุดไทยเนาะ ผ้าไทยนะคะ ชุดไทย ผู้ใหญ่แล้วของสาวๆเนาะ เน้นออกไปทางสีแดงๆนะคะ วันนี้เนาะ โอ้เมย์ขี้เกียจเดินไปตรงโน้นจังเลย เดี๋ยวเมย์จะเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ใช่ อันนี้ของแขกนะคะ ไม่ใช่ตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนก็จะประมาณนี้นะคะ เขียนว่าโชคดีด้วยนะคะทุกคน เนี่ย อ๋อ ปีนี้สกิน โอ้ ออกมาประมาณนี้นะคะ โอ้โห มาจากต่างจังหวัด เดี๋ยวเมย์ไปดูซุ้มนั้นนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่กันปีนี้ ปึ๊บ นี่นะคะ ชุดจีน น่ารักดีนะของเด็ก ไอ้นี่น่ารักค่ะ นี่ของอาเซียก็น่ารักดี ของเด็กผู้หญิงก็มีนะคะทุกคน โอ้ นี่เนาะ อาเซียค่ะตัวนี้ เซีย ตัวนี้นะคะ อุ้ยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยค่ะทุกคน แต่แล้วรอขึ้น โอ้ยตัวนี้ก็สวย แต่ที่ไม่ชอบตัวนี้สวยกว่า
ตัวไหนคะ
<laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
อันไหนครับห้าเก้าเก้าจ้ะ
ตัวนี้ ห้าเก้าเก้า อ้าวเหรอ แล้วตัวนู้นล่ะ
เหมือนกันครับ
อ๋อ ราคาห้าเก้าเก้าหมดใช่ไหม
จ้ะ
อืม
มีตัวนี้จะเป็นตัวแพงเดี๋ยวนะฮะ ขอบคุณครับ เมจิตัวนี้ตัวนี้เจ็ดเก้าเก้า
ทำไมถึงแพง อ๋อ โอ้ ลายมังกร
จ้ะตัวนี้จะสวย ก็จะชอบ
เป็นของฮ่องเต้เหรอนะ
จ้ะ
ลายฮ่องเต้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง เออ ลาย อันนี้ลายของฮ่องเต้ อ๋อ นี่มาดูซุ้มนี้ก่อนนะคะ นี่ก็ถ่ายคลิปเฉยๆละค่ะ มี มีว่าเสื้อผู้ชายสวยกว่านะคะ ถ้าเมดูเนาะ ผู้ชายใส่แล้วจะหล่อมาก แต่ผู้หญิงใส่ มันก็จะเป็นอาซ้อแล้วเนาะ อันนี้ของอาหมวยนะคะ โอ้ เยอะมากเลยนะคะ ผ้าชุดสำหรับตรุษจีนเนาะ นี่นะคะ อาเฮียซอนะคะ อาหมวย โอ้ย น่ารักมาก ชุดนี้น่ารักนะคะ น่ารักดี นี่ชุดอมวยน่ารักมากเลยนะคะทุกคน เก๋ไก๋สไลเดอร์มาก อันนี้ชุดนี้น่ารัก ของเด็กๆนะคะ แอบดูด้านหลัง นี่อันนี้ก็น่ารัก โอ้ยโบโบโบนะคะ เดี๋ยวขอไป โอ้ยชุดอมวยน่ารักมาก นะคะ ดูนะ อยู่ร้านอยู่ตรงพาหุรัดนะคะ พี่น้อง โอ้
ถ่ายได้น้องถ่ายอะไร
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเมย์จะโฆษณาให้นะ
เยอะแยะถ่ายรูปได้ มีหลายแบบมีแบบนี้แบบนี้
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
อ๋อตัวข้างบนนี่จะถูกกว่านี่สองแปด
สองแปด
แต่อันนี้สามร้อยกว่า
อ๋อ มันมีลายกลิ้นทองเนาะ
จ้ะ ใช่
โอ้เอ้ย
ของงานไต้หวัน
เอางานนี้ส่งมาจากไต้หวันเหรอคะ
ใช่ไม่ใช่ของจีนนะของจีนจะแข็งลูกค้าจะไม่ชอบเนื้อผ้า
อ๋อ อ๋อเหรอ มาจากไต้หวัน
ไต้หวันนี่เด็กมันชอบใส่
อ๋อ น่ารักดีเนาะ เขาออกแบบมาดีทีเดียว
เนี่ยข้างหน้าก็มีร้านเดียวกันเจ้าเดียวกัน
เดี๋ยวขอเมย์ไปถ่ายด้านหน้า
ได้ถ่ายเลย
ตามใจพี่
นี่นะคะ โอ้ย น่ารัก
ถ่ายรูปได้พี่
ค่ะ อันนี้มาจากไต้หวันนะคะ ทุกคน ร้านนี้เนาะ สินค้านะคะนี่ ออกแบบสวยมาก
พี่ก็มาดูได้พี่ น้องกี่ขวบอ่ะ นี่นี่เด็กขวบเดียวนะ
อันนี้ขวบเดียวเหรอคะ
ขวบเดียว
อ๋อ
มันมีถึงห้าขวบแปดขวบ
อ๋อ ทางร้านจะรู้ดีเนาะ
พี่ตัวนี้ก็ดูยังนี่สามสี่ขวบ
อุ้ย อันนี้น่ารักมาก
น่ารักเสียเพิ่งมาพี่สั่งซิปหลังเลย
เออ
เอวปรับได้พี่
นี่นะคะ สินค้าจากไต้หวันนะคะ งาน โอ้ย แต่สวยอยู่นะ สวย ตัวชุดเท่าไหร่นะของผู้ใหญ่เนี่ย
อันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเหมือนกัน โอเค ราคาสองร้อยแปดสิบนะคะ พี่น้อง อืม มาจากไต้หวันนะคะ พี่น้อง ร้านนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นำเข้าเนาะ เดี๋ยวเมย์จะขออนุญาตเดินผ่านไปนะคะ มาสำรวจตลาดงานผ้า
นี่ก็สวย
อืม สวย อันนี้ชอบฝั่งนี้มากกว่าสวยดี นี่นี่ก็สวยนะคะ สวยมากนะคะ ทุกคนร้านนี้เนาะ ก็แวะมาซื้อได้เลยนะคะ
นี่ อันนี้กี่เพ้ารุ่นใหม่นี่
อ๋อ
กี่เพ้าแขวนกระดิ่ง
ไม่โดนใจเท่าไหร่กี่เพ้าชอบแบบนู้นมากกว่า
เป็นซิปข้าง
เออ เนี่ยนี่แบบนี้เด็กๆใส่น่ารักดีเนาะ
นี่
ขอบคุณ เออค่ะ นะ เมย์ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เมย์ก็ถ่ายเฉยๆนะคะ เขาน่ารักมาก เขาก็แนะนำดูร้านขายผ้าเขาเอาผ้าจีนมาขายหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่าไม่มีนะนี่ตัดชุดราตรีนะคะ ชุดงานโชว์ ปรากฏว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ สีแดงๆก็จะถูกนำออกมาวางขายนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ โอ้เยอะ สะสมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เนี่ยเลยเดาว่านะเดาว่าเดาว่าสวย นี่ก็ผ้าจีนนะคะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ผ้าจีนก็เอาออกมาวางขายผ้าไหมจีน โอ้ยลายจีจ้ามาก นี่นะคะเดี๋ยว